ถือเป็นอีกหนึ่งคนดังของวงการนะคะที่ไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรก็เรียกเสียงฮือฮาแล้วก็เป็นที่พูดถึงอยู่เสมอสำหรับอาจารย์หนึ่งภานุวัฒน์ที่ล่าสุดนะคะถูกรับเชิญให้ขึ้นโชว์ร้องเพลงภายในงานคอนเสิร์ตการกุศลสงครามไมค์สุขใจส่งให้ถึงแม่ไปเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมาณหอประชุมใหญ่ TOT แจ้งวัฒนะร่วมกับศิลปินชื่อดังอีกมากมายนะคะโดยในวันงานคอนเสิร์ตดังกล่าวทางอาจารย์หนึ่งได้ควงคู่มากับศิลปินตัวน้อยมากความสามารถอย่างน้องมิ้นนะคะเจ้าของผลงานเพลงเด็กแล้วไงแล้วก็น้องพีนะคะศิลปินน้องใหม่ที่กำลังจะมีผลงานในเร็วๆนี้ในสไตล์ของปาร์ตี้อกหักอีกทางนะคะอาจารย์หนึ่งยังได้เผยถึงโปรเจกต์ใหญ่ด้านงานภาพยนตร์เรื่องโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็การทำรายการนะคะซุปตาร์พาพิสูจน์รวมทั้งเตรียมปล่อยผลงานเพลงใหม่นะคะกับซิงเกิลล่าสุดเพลงเพ้อในวันที่ 27 สิงหาคมนี้ให้ได้ทราบกันอีกด้วยล่ะค่ะ
วันนี้เตรียมมา2เพลงครับ แต่เป็นเพลงออกแนวรักซึ้งแล้วก็เศร้านิดนึงกินใจหน่อยๆนะชื่อเพลงว่าเพ้อและอีกเพลงหนึ่งก็อีกนานแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง2เพลงนี้เราแต่งขึ้นมาครับก็เลยว่างานนี้ก็เลยมาร้องทั้ง2เพลงเลย
ค่ะ
มันเป็นเรื่องราวของความรู้สึกบางทีเราอยากเอา inner ความรู้สึกสิ่งที่อยู่ในใจของเราออกมาแต่งเป็นเพลง
ค่ะ
ใช่บางอย่างเราไม่สามารถที่จะพูดออกมาได้แต่มันออกมาเป็นเพลงได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกอยากถ่ายเท
ค่ะ ค่ะ
หรือแบบว่าอยากเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับในเนื้อหาของเพลงตรงนี้
ค่ะ
ตอนนี้มีรายการ
ค่ะ
เป็นรายการนะครับเป็นรายการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนาะ
ค่ะ
ใช่ฮะเป็นรายการท่องเที่ยวที่จะพาไปไหว้พระด้วยแล้วก็ คือออกแนววัยรุ่นนะไม่ได้แบบว่า
ค่ะ
ไหว้พระจ๋าหรือมูเตลูมากอะไรเงี้ยทางช่องใหญ่ครับผมภาพยนตร์ตอนนี้ก็จะมีเรื่องโซเชียลเน็ตเวิร์กนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่กำลังจะฉายรู้สึกว่าจะฉายในโรงภาพยนตร์ด้วยนะครับตอนนี้กำลังตัดต่ออยู่ใกล้ใกล้เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมีงานเปิดตัวนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องตามๆมา
ค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงณัฐนิชาแก่นประกอบค่ะ
เยอะมาก
ค่ะ มีอะไรบ้าง
มี Coffee Melody ที่ช่อง 3 ค่ะ แล้วก็มี
ค่ะ
MV เพลงเป็นของตัวเองชื่อว่าเด็กแล้วไงค่ะ แล้วก็มี Bad Social ค่ะ สนุกมากแล้วก็ชอบมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมพีกิตเมธนะครับ ตอนนี้ก็จะมีผลงานเรื่อง
ค่ะ
Bad Social ที่ว่าแสดงกับน้องไมมิ้นแล้วก็เพลง ที่กำลังทำแต่
ค่ะ
อันนี้อุปนิดเล่นเป็นตัวร้ายเล่นเป็นตัวร้าย
อืม
ไม่เป็นตัวร้ายฮะ
ก็ยังเสมอต้นเสมอปลายทุกอย่างครับแต่ก็คือว่าเราก็เพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆในวงการบันเทิงครับตรงไหนที่เราสามารถทำได้คือหนึ่งเนี่ยมันมาจากความฝันด้วยในสิ่งที่เราอยากก้าวเข้ามาสู่จุดนี้นะครับแล้วก็มันเป็นความสุข2อันบวกกันมันก็เลยทำให้เราเดินมาได้
ค่ะ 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 ค่ะ
เรื่อยๆนะฮะแล้วก็คิดว่าจะทำผลงาน
ค่ะ
ไปต่อเรื่อยๆครับ
ค่ะ เห็นบอกว่าผลงานล่าสุดก็จะมีการไปทาบทามตัวท็อปในวงการบันเทิงที่จะมาร่วมงานกับอาจารย์ด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> มีครับขออุบไว้ก่อนยังไงแล้วเดี๋ยวฝากติดตามกันแต่ต้องบอกว่าท็อปจริงท็อปจริงฮะโอ้การแบ่งเวลานี้ต้องบอกว่าพอถึงที่นอนทีไรก็คือหลับเลยสลบเลยนะฮะแบ่งเวลาได้ครับเพราะเราทำจนชินแล้วนะฮะแล้วก็ช่วงเช้าช่วงกลางวันช่วงเย็นหรือว่าจะเป็นช่วงงานเรามีเขาเรียกอะไรดีเรามีตารางของเราเรามีการจัดระเบียบของเราอยู่ตลอดมีนะแต่ขออุบไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ ก็คือเป็นคนในวงการบันเทิงที่อยากจะมาร่วมงานกับอาจารย์
มีทั้งคนนอกแล้วมีทั้งคนใน
ค่ะ ก็คือจะเป็นโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ครับใช่ครับก็อีกหลายโปรเจกต์นะฮะที่เราตั้งใจไว้ที่จะทำกับซุ้มมาดามด้วยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
หลายๆหลายๆที่ด้วยนะครับแต่ก็ตั้งใจ
ค่ะ อะ
ในการทำผลงานออกมาให้มันดีที่สุดนะฮะ
ค่ะไปยังไงบ้าง
ถ้าอยากร่วมงานกับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ที่ทางซุ้มมาดามได้เลยครับ1ช่องทางนะครับแล้วก็ฝากผลงานของอาจารย์ตอนนี้ผลงานเพลงนะฮะเพ้อกำลังจะออก
ค่ะ
MV ในวันที่27นี้
ค่ะ
โอ้โหใน MV เนี่ยเล่นเองเลยเล่นเป็นนางเอกเองเลย
อาจารย์เล่นเองเลย
<laughs>
แล้วอย่างแล้วพระเอกใน MV อะคะ
หล่อมาก
อืม
รู้สึกว่าฮอร์โมนตรงกันมาก <laughs> แต่จะแซ่บขนาดไหนต้องไปติดตามนะใน MV ต้องบอกว่าสยิวกิ้ว
คือถ่ายแล้วถ่ายทำแล้ว
ถ่ายเรียบร้อยแล้วนะฮะทุกวันนี้ยังคิดถึงการถ่าย MV อยู่เลยนะฮะความรู้สึกนั้นยังอยู่นะฮะแต่น่ารักน่ารักเข้าไปดูมันเป็นผลงานที่อาจารย์อยากถ่ายทอดความรู้สึกเรื่องของเนื้อหาของเพลงออกไปคืออยากให้ทุกคนได้อิงกันนะอะไรเงี้ยสิ่งที่ทำเนี่ยก็คือ อยากให้ทุกคนมีความสุขนะฮะครับผมทางซุ้มมาดามนะครับ1ช่องทางแล้วก็ฝากผลงานเรื่องไอหลงไหนด้วยเนาะเราก็เล่นนะฮะแล้วก็
ค่ะ
Coffee Melody ช่อง3นะครับแล้วก็ Social Network เป็นหนังที่ต้องบอกว่ามันสนุกมันเป็นเกี่ยวกับเกมล่าตายอะจะเป็นยังไงไปติดตามกันนะครับแล้วก็พระเอกนี่สุดโหดมากในเรื่องนะฮะแล้วก็ติดตามได้ ทางโรงภาพยนตร์ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอะไรอีกนะเยอะจำไม่ได้นะเอาว่าเดี๋ยวติดตามกันแล้วกันทุกช่องทางครับ